ชาวเวียดนามหวั่นกลัวซ้ำรอยหลังได้ข่าวไทยจ่อตรวจเพศศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก จี้ให้ตรวจสอบด้วยตัวเองก่อนแข่ง การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก 2025 จะเริ่มต้นขึ้นที่ประเทศไทยในวันที่ 22 สิงหาคมนี้ มีข้อมูลบางส่วนบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียและหนังสือพิมพ์ของไทย อ้างว่ามีข้อเสนอให้ตรวจเพศของนักกีฬาในการแข่งขันครั้งนี้ ซึ่งทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเป็นหนึ่งใน 32 ทีม ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าร่วมการแข่งขัน นายเลทรีเจือง เลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม ได้ให้สัมภาษณ์กับ SGP ออนไลน์เมื่อวันที่ 13 สิงหาคมว่า จนถึงขณะนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลโลกยังไม่ได้ออกเอกสารอย่างเป็นทางการใด ๆ ให้กับสหพันธ์วอลเลย์บอลของทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันชิงแชมป์โลก รวมถึงสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนาม เพื่อแจ้งให้นักกีฬาเข้ารับการตรวจในระหว่างการแข่งขัน เราได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด และการแข่งขันทุกครั้งมีกฎระเบียบที่ชัดเจน เรามาฟัง 10 คอมเมนต์ชาวเวียดนามกันว่าคิดเห็นอย่างไรสำหรับเรื่องนี้ คอมเมนต์ที่ 1 ทีมจำเป็นต้องตรวจสอบและเตรียมความพร้อมทุกอย่างอย่างรอบคอบก่อนออกเดินทาง ถึงยังไงก็ตามเมื่อไปถึงก็จะมีการตรวจซ้ำ แต่เราต้องเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่เพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อนักกีฬาและประเทศชาติ เพราะถ้าหากเกิดอะไรขึ้น พวกเราจะโดนปรับและถูกแบนจากการแข่งขัน ความพยายามทั้งหมดที่ผ่านมาก็จะสูญเปล่า คอมเมนต์ที่ 2 จากประสบการณ์ของทีม U19 ควรตรวจสอบด้วยตัวเองก่อนเลย อย่ารอจนกระทั่งได้รับแจ้ง ใกล้ถึงวันแข่งขันแล้วจะรับมืออย่างได้ทันท่วงที คอมเมนต์ที่ 3 พวกเราควรเข้าใจว่ามีบางกรณีที่อวัยวะเพศเป็นเพศหญิง แต่โครโมโซมเพศอาจเป็น XY หรือเทสโทสเตอโรนสูงเกินไป ปัญหาอย่างเช่นโครโมโซมจำเป็นต้องได้รับการตรวจเพื่อให้ทราบแน่ชัด ดังนั้นนักกีฬาจึงไม่ได้โกหกเรื่องเพศ แต่เป็นเพียงปัญหาทางด้านชีววิทยาเท่านั้น คอมเมนต์ที่ 4 สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามควรตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนลงทะเบียนนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขัน หากมีการละเมิดกฎใด ๆ นักกีฬาจะถูกคัดออก หากมีกรณีที่ไม่ชัดเจนหรือน่าสงสัย นักกีฬาควรจะถูกพักการแข่งขันชั่วคราว อย่ารอให้ FIVB เข้ามาตรวจสอบแล้วเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดขึ้น เหมือนกับการแข่งขัน U21 ที่ผ่านมา ถึงแม้เราจะยังไม่รู้ว่าถูกหรือผิด ไม่ใช่แค่กีฬาวอลเลย์บอลเท่านั้น แต่รวมถึงกีฬาชนิดอื่น ๆ ด้วย กล่าวโดยภาพรวมแล้ว ภาพลักษณ์ของประเทศเสียหายอย่างมากในสายตาของชาวโลก คอมเมนต์ที่ 5 โปรดเตรียมตัวให้พร้อมตั้งแต่ต้น ทีมเวียดนามต้องการประสบความสำเร็จอย่างสูงก็จริง แต่ต้องมีความชัดเจนและซื่อสัตย์ด้วย อย่าปล่อยให้สถานการณ์เป็นแบบที่เกิดขึ้นในประเทศอินโดนีเซียอยู่ตอนนี้ คอมเมนต์ที่ 6 สหพันธ์ต้องตรวจสอบอย่างรอบคอบก่อนการแข่งขันระดับนานาชาติ และไม่ปล่อยให้สถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก เหมือนอย่างเช่นกรณีของ U21 ชิงแชมป์โลก ดังนั้นสหพันธ์ควรมองว่ามัน